สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูนัทนะคะ ในห้องเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็เป็นเรื่องบทอาขยานรักษาป่านั่นเองค่ะ
ก่อนเข้าสู่บทเรียนก็ต้องพบกับช่วง เขียนตามคำบอกนั่นเอง ทั้งหมด สิบ คำ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย คำที่หนึ่ง ละเอียด ละเอียด ลออะละ อเอีย ดอเอียด ละเอียดนะคะ สระเอีย ลืมหรือยัง สระเอีย มีตัวอะไรบ้างนะ ละเอียด ต่อไป คำที่สอง คำว่า ระเบียบ ระเบียบนะคะ รออะระ บอเอีย บอเบียบ ระเบียบ ต่อไปเด็กๆ คำที่สาม ระฆัง ระฆัง นะคะ รออะระ คออะงอคัง ระฆัง ต่อไปคำที่สี่ เริ่มต้น เริ่มต้น รอเออมอ เริ่ม ไม้เอก เริ่ม ตอโอนอต้น ไม้โทต้น เริ่มต้น ทันกันไหมคะ อ่า ต่อไปคำที่ห้านะคะ ห้า ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ลอ อิ นอ ลิ้น ไม้โท ลิ้น จอ อี จี ไม้เอก จี ลิ้นจี่ นะคะ ทันไหมเอ่ย ทันไหมเอ่ย ห้าคำแล้วนะคะ เด็กๆ ต่อไปมาต่อกันคำที่หกนะคะ คำที่หก คำว่า เลิก เลิก ลอ เออ กอ เลิก เด็กๆฟังดีๆนะคะ ลอ เออ กอ เลิก สระเออ มีตัวสะกด ลืมหรือยัง สระเออ มีตัวสะกดนะคะ เลิก ต่อไปคำที่เจ็ดของเรานะคะ คำว่า แล่น แล่น ลอ แอ นอ แลน ไม้เอก แล่น ลอ แอ นอ แลน ไม้เอก แล่น นะคะ แล่น แล่น คำว่าแล่นนะคะ ต่อไปคำที่แปดนะคะ คำว่า เลือก เลือกนะคะคำที่แปดเลือก ลอเอือกอเลือก ลอเอือกอเลือก สระเอือลืมหรือยังคะสระเอือมีตัวอะไรบ้างนะ ลอเอือกอเลือกนะคะ ต่อไปคำที่เก้า เก้าแล้วนะคะเก้าแล้วนะคำว่าลาดฟังดีๆนะ ลาด ลออาดอลาด ลออาดอลาด นะคะ ต่อไปคำที่สิบ คำสุดท้ายคำว่า ล่องลอย ล่องลอยนะคะลอองอลองไม้เอกล่อง ลออยอลอย ล่องลอย สิบคำผ่านไปแล้วนะคะเด็กๆทันไหมเอ่ย คุณนัทจะมาทบทวนให้ตั้งแต่คำที่หนึ่งเลยนะคะคำว่า ละเอียด สอง ระเบียบ สาม ระฆัง สี่ เริ่มต้น ห้า ลิ้นจี่ หก เลิก เจ็ด แล่น แปด เลือก เก้า ลาด และสิบ ล่องลอย นักเรียนตรวจทานไปพร้อมกันเลยนะคะแล้วเราจะไปเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ
ต่อไปมาเฉลยกันค่ะ คำที่หนึ่ง คำที่สอง คำที่สาม คำที่สี่ คำที่ห้า คำที่หก คำที่เจ็ด คำที่แปด คำที่เก้า คำที่สิบ คำสุดท้ายค่ะ นักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่กันคะ อย่าลืมรวมคะแนนนะคะ แล้วถ้าใครที่มีคำผิด อย่าลืมแก้คำผิดนะคะเด็กๆ ไป เราจะมาฝึกอ่านบทอาขยานรักษาป่านะคะ ซึ่งเป็นบทอาขยานบทหลักของชั้นประถมศึกษาปีที่สอง
การอ่านทำนองเสนาะ รักษาป่า นภาลัย สุวรรณธาดา นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขสี คนขาวราวสำลีง อากาศดี ไม่มีภัย ทุกทิศ เจ้าเที่ยวทอง ฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร ผู้คน ไม่มีโรคนับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คนสัตว์ ได้พึ่งป่ามารักษา ป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ ไว้ทดแทน
ขอขอบคุณวิดีโอดีๆจาก YouTube นะคะ ไปก็เป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วนะคะ ครูนัทจะมอบหมายให้ก็คือให้นักเรียนไปคัดลายมือบทอาขยานรักษาป่าลงใน ใบงานที่ สิบสอง นะคะ การคัดลายมือบทร้อยกองรักษาป่านั่นเองค่ะ ขอขอบคุณใบงานจาก ดี แอล ที วี ด้วยนะคะ สำหรับห้องเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยครูนัทวันนี้นะคะ ก็พบกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ